หลายคนเห็นคลิปนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องฝรั่งหน้าตาสะสวยคนนี้เนี่ยมาอ้าปากให้เราดูนะครับ จากที่เขาโค้ดเขียนว่า tonsillectomy check นะครับ ก็คือเขาไปผ่าตัดต่อมทอนซิลออกมานะครับ ก็แล้วก็ถ่ายมาให้เราดูว่าอ๋อเนี่ยหลังผ่าตัดช่วงระยะเวลาหนึ่งก็จะมีแผลเป็นแบบนี้เราก็ถ่ายมาให้ดูบางคนมีกลิ่นปากนะครับ ใครเคยดูคลิปพี่หมอนะครับ ที่เกี่ยวกับกลิ่นปากเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ tonsillar stone ก็คือหลายคนนะครับมีต่อมทอนซิลที่มีรูปร่าง แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีอ้วน บางคนเป็น lobe เหมือนสมอง บางคนมีหยักจักไปหยักมา ซึ่งถ้าบางคนกลมๆธรรมดา มันก็จะไม่กักเก็บอาหาร การเกิด tonsillar stone ก็น้อยนะครับ บางคนเป็นหยักๆๆๆเลย ทีนี้ก็จะเกิด tonsillar stone ง่าย ก็จะเป็นสาเหตุให้มีกลิ่นปากได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นก็จึงนิยมนะครับที่จะไปพบคุณหมอเพื่อตัดต่อมทอนซิลออกนะครับ จริงๆมันดูเหมือนน่ากลัวมันเป็นแผลในช่องปาก แต่จริงๆน้องเขาไม่ได้เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดต่อมทอนซิลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด